วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระมหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินไปยังหอพระสุราลัยพิมานทรงพระสุรายฉีดสงพระพุทธรูปสำคัญต่างๆที่ประดิษฐานอยู่ภายในหอพระสุราลัยพิมานแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศและทรงสงพระบรมสารีริกธาตุ จากนั้นเสด็จออกณพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระสยามเทวาธิราชซึ่งประดิษฐานภายในพระวิมานแก้วตั้งอยู่ตอนกลางของพระที่นั่งไพศาลทักษิณ และต่อมาทรงพระดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศถวายราชสักการะทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชพระอัฐิสมเด็จพระอัครมเหสีพระอัฐิพระบรมวงศ์แล้วทรงสรงน้ำพระบรมอัฐิและพระอัฐิทั่วทุกพระโกศทรงกราบที่พระแท่นหน้าเครื่องราชสักการะ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหสวนทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา เจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาศีลพระสงฆ์ถวายศีลและถวายพรพระ จบ ทรงจุดธูปเทียนที่พนมข้าวบินหน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ประธานสงฆ์ปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนจนครบเจ็ดสิบเจ็ดรูป จากนั้นเจ้าพนักงานเชิญพระโกศพระบรมอัฐิสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชพระอัฐิสมเด็จพระอัครมเหสีพระอัฐิพระบรมวงศ์ออกประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและบนพระที่นั่งกงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์สิบแปดรูปพระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์อีกสามเที่ยวเที่ยวละสิบแปดรูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาและทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระราชพิธีสงกรานต์คือพระราชพิธีที่พระมหากษัตริย์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันเถลิงศกขึ้นปีใหม่ตามประเพณีนิยมของไทยกำหนดตามสุริยคติระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน โดยวันที่ สิบสาม เมษายนคือวันมหาสงกรานต์วันที่ สิบสี่ เมษายนคือวันเนาและวันที่ สิบห้า เมษายนคือวันเถลิงศก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้รวมพระราชพิธีซึ่งจัดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันไว้ในคราวเดียว ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงฟื้นฟูพระราชพิธีสงกรานต์ขึ้นเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบหก เมษายน มีการบำเพ็ญพระราชกุศลและการพระราชพิธีต่างๆตามราชประเพณีเดิมพร้อมจัดให้มีเครื่องราชสักการะพระราชทานแก่กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาตามปูชนียสถานสำคัญ ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบำเพ็ญพระราชกุศลในวันที่ สิบห้า เมษายนเพียงวันเดียว